สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากคุณพ่อคนนางรองค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของคุณพ่องวดที่ผ่านมานะคะผิดไปแต้มหนึ่งพี่น้องคะแต่ว่า พี่น้องแถวบ้านอ่าที่คุณพ่อเราอยู่นะคะพากันถืออยู่เพราะว่าเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงนะคะเก้าซองพี่น้องคะมื้อนี้นะคะต่องวดนะคะสำหรับตัวเลขของคุณพ่อคนนางรองซึ่งงวดนี้คุณพ่อเรามั่นใจมากๆ ตัวเลขของคุณพ่อในคลิปนี้สิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
มี
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เออสวัสดีสวัสดีลูก
จ้า
มีสามห้า
อ่าอันนี้ข้างบนเนาะค่ะเนาะ
เออสามห้าแล้วก็ สามเจ็ดลูก
จ้า
เออแล้วก็ห้าเจ็ด
ค่ะ
สามหาง สามหางเด้อลูกเด้อ
ค่ะ จ้า
วิ่งก็วิ่งเจ็ดกับสามเด้อลูก
วิ่งวิ่งเจ็ดกับสามค่ะ
เออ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  อันนี้ล่างเด้อลูกเด้อ
จ้า
เออล่างก็ มีหนึ่ง ไอ้สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
เออหกสาม
หกสามค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
แล้วก็แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
เออนี่นี่นี่ไอ้ไอ้ล่างนี่นะมันไปได้ทั้งบนเด้อลูกเด้อ
จ้า
เออเออเอาเดี๋ยวเผื่อเผื่อใครเขาเขาก็เห็น
จ้า
ก็หนูหนูก็ลองดูเด้อเผื่อเขาก็เห็น
จ้า ค่ะ
แล้ว แต่ว่าแต่ว่าพ่อนะว่าหกแปดกับสามแปดไอ้แปดสาม
หกแปดกับ
ห้าแปดนี่มันมัน
จ้า
มันจะมาน่ะนะลูก
โอ้ค่ะ แล้วข้างบนล่ะคะคุณพ่อ
ข้างล่างลูกข้างล่าง
ข้างล่างแปดหกกับแปดสามบัดบัดนี้ข้างบนนี่คุณพ่ออ่ามั่นใจตัวใดคะเน้นตัวใดคะเป็นพิเศษคนเงินหน่อยนะคะคุณพ่อ
โอ้เงินคนเงินหน่อยคนเงินหน่อยนี่คือคือให้เจอจริงๆอ่ะ แปดแปดสามเลยลูกล่างนะ
จ้า
เออแล้วก็ หกโอ้แต่ว่าสองมันสามหางนี่เองงอมันจะมีสตังค์ซื้อมันนะลูก
<laughs>
เออ ก็ยังพวกงัวมาหาหาพ่อเองมาหาพ่อ ฉันก็บอกแปดสองเนี่ยก็ แปดสาม เนี่ยก็แปดแปดหนึ่งอย่างนี้เนาะมันก็ไปซื้อหลักเอาไว้เมื่อไปเก้าสองเก้าสามเลย
จ้า
เนาะก็เออเห็นมัน มันไม่แน่นะลูก
ค่ะ
วันนี้คือเนี่ยจริงๆคือเนี่ยหกแปด
จ้า
ฮะ หกแปดเด้อ
หกแปด
ล่าง
หกแปดบ่แม่นแปดหกบ่คุณพ่อหกแปดบ่คะ
เออหกแปดแล้วก็ แปดสามนี่ลูก
โอ้หกแปดแล้วก็แปดสามนะคะ
เออเน้นไว้ให้สามตัวก็แปดห้าดา
ค่ะ
เออ แค่นั้นแหละลูก
จ้าคุณพ่อ
เดี๋ยวเลขล่างก็มีแค่สามหางไอ้เลขบนมีแค่สามหางแหละลูก
จ้า
เอออันนี้เพื่อใครเขาก็เองเนาะ
ค่ะ จ้า
แต่สีหนึ่งนี่ มันเป็นตัวเด่นเด้อละเลขล่างเนาะ
ค่ะ
มันขามโค้งเนาะ พอพอตัดที่ไอ้เลข สองเต่าขามโค้งสองเขียวเลยเนี่ยนี่
ค่ะ
เออ สองเต่าขามโค้งพอไม่เอาอีกหนึ่งทีนี่คือการเองพอไม่เอาตัดจริง
อืมแต่ว่ามันเด่นแม่นบ่คะงวดนี้คุณพ่อสี่
นะเออเน้นเน้นเน้นนี่คือเน้นจริงๆนี่คือหกกับแปดเลยลูกหลัง
สี่หนึ่ง อืมค่ะ
เออบนก็เจ็ดกับสาม
ค่ะ
เออ เพราะว่ามันไม่เห็นคิดจังหวะนะลูกงวดนี้ก็ไม่คิดหรอกแต่ว่าเองไม่เอามัน
จ้า
เองไม่เอาเฉยๆเลขทั้งหมดนะ
ค่ะ
บนมันมี หกหางหลัง หกหางนี่นะลูกก็เลยพอกระตัดทิ้งเมื่อเอาแต่อีตัวเนียนๆมันเคยออกอย่างนี้นะ
จ้า
มันมันก็เลยคิดลูกเด้อ
จ้าแต่ว่างวดนี้
อย่าด่วนรำคาญนะพ่อเด้อลูกเด้อ
บ่รำคาญค่ะคุณพ่อเออแต่ว่างวดนี้บนมันมันมีแค่สาม
โอ้พ่อน่ะดีใจแล้วลูก
<laughs> ค่ะ
ลูกนี่แน่นอนที่สุดพ่อที่ถามมานี่ไม่มีคนอื่นเหมือนลูกเด้อลูกเด้อจริงๆลูกลาพ่อ
จ้า ค่ะ
จริงๆ
จ้า
แถวนี้เลขคำนวณพ่อนี่มาตั้งแต่สมัยไหนตั้งนานลูกไม่ใช่สมัยนี้นะ
จ้า
มันมีมันมีห้าสูตรลูก
จ้า
นี่เองเออ สูตรเลยบวกลบ หนึ่งคูณหนึ่งหนึ่งคูณสองอะไร
จ้า
นี่นี่นี่ลูก
จ้าคุณพ่อ
นี่เอง เอาเด้อลูกเด้อตัวลูกที่รำคาญ
จ้าคุณพ่อ จ้าจ้าโอ๊ยบ่รำคาญหนูบ่รำคาญค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อ
เด้อลูกเด้อ สาธุลูก
ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอ้ยคุยได้แต่ก็ลูกนี่แหละ
<laughs> จ้า สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะ
ครับ ลูก
จ้า
อย่างไรก็สู้กันอีกเลยเนาะลูก
ค่ะ
เออสู้กันอีกอย่าลืมหกเก้าไอ้อย่าลืมหกแปดเด้อลูก
จ้าจ้า ได้ค่ะจ้า
ล่างเต็มเด้อล่างนี่ว่ามาเต็มเลยในใจนะ
จ้า จ้า จ้าคุณพ่อ
แต่ว่าพ่อก็คิดประสาทไปสองแสนก็สามแสนตัวเต็มคิดไปอีแล้วลูกเอ้ย
ค่ะ จ้า
ไม่ต้องกลัวพ่อเสียดอกลูกพ่อพ่อมีอยู่ดอกพ่อได้อยู่ดอกพ่อมีรายได้อยู่เออ
จ้า จ้าจ้าจ้าคุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
สาธุลูก
จ้า ขอบคุณค่ะคุณพ่อร่ำๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อ
สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ลูกก็เหมือนกันนะลูกเด้อขอให้ลูกอย่ามีความเจ็บอย่าให้มีความเจ็บความไข้อะไรก็อย่าให้มีมาแผ่วพาลูกเขาลาวพอเด้อ
จ้า จ้า
เอ
จ้า
อคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ลูกเต้าลาวพอเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้า จ้า
ฮะ
ค่ะสาธุค่ะ
จบ เอ๊ะสองคนปวดลูกคุยกันยาวเฉยเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุลูกอ่ะ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขต่องวดนะคะ จากคุณพ่อคนนางรองเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขบนค่ะ บนคุณพ่อว่าวิ่งเจ็ดกับสามนะคะ ตัวเลขจับคู่บนมีสามห้า สามเจ็ด ห้าเจ็ดค่ะ สามห้า สามเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะสำหรับตัวเลขล่างค่ะ ล่างนะคะมีสี่หนึ่ง หกสาม แปดห้า แปดสาม แปดหนึ่ง หกแปดนะคะ คุณพ่อกับวงกลมอยู่ที่แปดสามแล้วก็หกแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางตัวเลขต่องวดนะคะ จากคุณพ่อคนนางรองนะคะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป็นแนวทางซื้อหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็เล่นอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุคนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณพ่อคนนางรองค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ